อัปเดตข่าว 5 กุมภาพันธ์ 65 โครงการคนละครึ่งเฟส 4 รวมข้อควรระวังนะครับ อาจจะถูกตัดสิทธิ์ 1,200 บาทได้ ถ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข และมีการรุ้นปรับวงเงินเป็น 1,500 บาทครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมท่านผู้ชมครับ อัปเดตล่าสุดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 65 ถึงโครงการคนละครึ่งเฟส 4 มีข้อควรระวังดังนี้นะครับ คือหากผู้ใช้สิทธิ์รายเก่านะครับ คือคนที่ได้คนละครึ่งเฟส 3 เดิม ไม่กดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์รับเงิน 1,200 บาท วงเงินคนละครึ่งในคนละครึ่งเฟส 4 นี้นะครับหากไม่กดใช้สิทธิ์ก็จะไม่มีสิทธิ์รับเงิน 1,200 บาทนะครับ และผู้ใช้สิทธิ์รายเก่าที่กดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังแล้ว ใครที่กดยอมรับเงื่อนไขต่างๆของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 แล้ว ยังไม่ได้ใช้จ่ายนะครับ ยังไม่ได้ใช้จ่าย ไม่มีการใช้จ่ายแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ หากไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ หรือว่าไม่ใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 ก่อนเวลา 22:59 น.อันนี้ถ้าหากใครไม่ใช้จ่ายภายใน 28 กุมภาพันธ์ 65 ก็จะถูกตัดสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้จ่ายไปแล้วอย่างน้อย 1 ครั้งนะครับ กดยืนยันสิทธิ์แล้ว แล้วก็เติมเงินเข้าไปที่ G Wallet แล้ว แล้วก็ใช้จ่ายอย่างน้อย 1 ครั้ง ในโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นี้แล้ว ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ยาวๆไปเลยท่านผู้ชมก็คือใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 ได้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 65 เลยนะครับ อันต่อมาก็คือผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ก็คือคนที่ไม่ได้คนละครึ่งเฟส 3 จะมีการลงทะเบียน เปิดลงทะเบียนใหม่ในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 สำหรับคนใหม่ หรือผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มใหม่ หากได้รับสิทธิ์แล้ว แต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเช่นเดียวกัน ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 ก่อนเวลา 22:59 น.ก็จะถูกตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันครับผม อันต่อมาก็คือหากผู้ประกอบการร้านค้า และผู้ได้รับสิทธิ์กระทำความผิดตามเงื่อนไขนะครับ เช่น การแลกสิทธิ์เป็นเงินสด จะถูกตัดสิทธิ์ทันที และถูกดำเนินคดีแพ่งและอาญานะครับผม อันนี้สำคัญท่านผู้ชม เราต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ที่เติมเงินเข้าไปแล้วก็ใช้ในการซื้อสินค้าและก็บริการเท่านั้นนะครับผม ไม่สามารถแลกออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มีแหล่งข่าวออกมาเพิ่มเติมว่ามีการลุ้นนะครับคนละครึ่งเฟส 4 ปรับวงเงินเป็น 1,500 บาท อันนี้ยังเป็นเพียงแค่ข้อเสนอนะครับ ตอนนี้ยังได้วงเงินที่ 1,200 บาท ตามที่ครม.ได้อนุมัติ แล้วก็เราใช้สิทธิ์กันณปัจจุบันนะครับผม ซึ่งล่าสุดก็คือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือว่าสอท.ได้ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน หรือว่าชื่อย่อว่ากกร.นะครับ ซึ่งประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย โดยในที่ประชุมมีการหารือถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 4 คนละ 1,200 บาทนั้น โดยกรรมการนะครับได้เห็นชอบเพิ่มวงเงินเป็น 1,500 บาทขึ้นไป เนื่องจากคาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่า อันนี้เป็นเพียงนะครับความเห็นจากคณะกรรมการของ 3 สถาบันแค่นั้นนะครับผมครม.ยังไม่ได้อนุมัตินะครับสำหรับวงเงิน 1,500 บาท ตอนนี้เรายังได้วงเงินอยู่ที่ 1,200 บาทครับ อันนี้ต้องมีการรอดำเนินการเสนอพิจารณาต่อไปครับผมว่าจะมีการปรับวงเงินหรือไม่ต้องคอยติดตามข่าวกันนะครับ เบื้องต้นก็คือ 1,200 บาทตามเดิมไปก่อนนะครับผม หากมีความคืบหน้าผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ สำหรับคนละครึ่งเฟส4อัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับ 5 กุมภาพันธ์ 65 มีการกดยืนยันสิทธิ์ไปแล้วสำหรับคนที่เคยได้คนละครึ่งเฟส3นะครับ มีกดยืนยันสิทธิ์ไปแล้วอยู่ที่ 22.62 ล้านคนแล้วนะครับ ยังเหลืออยู่หลายล้านอยู่ผู้ชมจะประมาณเหลือประมาณสัก 4 ล้านนี่แหละที่ยังไม่ได้กดยืนยันใช้สิทธิ์นะครับ อาจจะมีปัญหาตรงสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือไม่พร้อม อันนี้อาจจะมี เป็นเหตุสาเหตุหนึ่งได้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดใช้สิทธิ์ในครั้งแรกนะครับ กดยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ในครั้งแรกภายใน 28 กุมภาพันธ์ 65 สำหรับคนที่เคยได้คนละครึ่งเฟส3มาเก่านะครับ มาเดิมนะครับผมก็รีบกดยืนยันแล้วก็ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับผม ตอนนี้เหลือประมาณ 4 ล้านคนที่ยังไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์นะครับ ปัจจุบันยังได้วงเงินอยู่ที่ 1,200 บาทตามเดิมนะครับผม ยังไม่ได้เพิ่มเป็น 1,500 นะ ยังเป็นที่ 1,200 บาทอยู่นะครับ ใช้งานเหมือนเดิมคือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ เริ่มใช้จ่ายกับร้านค้าตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะครับผม โดยสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 30 เมษายน 65 นะครับ วันสุดท้ายคือ 30 เมษายน 65 ระยะเวลาก็คือ 3 เดือนด้วยกันนะครับผม คนเก่ายืนยันสิทธิ์และใช้สิทธิ์ครั้งแรก ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ คนเก่าต้องยืนยันสิทธิ์และใช้สิทธิ์ครั้งแรก ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ส่วนคนใหม่ที่ไม่เคยได้คนละครึ่งเฟส 3 นะครับ จะมีการเปิดลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 เวลา 6 โมงเช้าครับ และถ้าหากได้รับสิทธิ์ก็ต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมายืนยันตัวตน แล้วก็ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 30 เมษายน 65 เช่นเดียวกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ คนละครึ่งเฟส 4 นั้นนะครับ คนใหม่นั้นที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 นะครับ ก็คือลงทะเบียนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 มี 2 ช่องทางด้วยกันท่านผู้ชมก็คือที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือว่าที่แอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เริ่มใช้จ่าย 17 กุมภาพันธ์ 65 มีโควต้าสำหรับคนใหม่อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านกว่าสิทธิ์นะครับ ใช้งานผ่านแอปเป๋าตังเหมือนกัน ต้องยืนยันตัวตนก่อนสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังไม่ผ่าน แนะนำให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชน แบบสมาร์ทการ์ดยืนยันตัวตนที่ตู้สีเทา ID Confirm ของธนาคารกรุงไทยก่อนนะครับ ก็จะสามารถยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังได้ผ่านง่ายมากขึ้นครับผม ท่านผู้ชมครับเงื่อนไขคนละครึ่งเฟส4นะครับย้ำกันอีกครั้งก็คือ ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับณวันที่ลงทะเบียนน้องๆที่อายุครบ 18 ปีบริบูรณ์พอดีในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ก็สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส4ได้ครับ และต้องไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันนะครับผมคือต้องไม่ใช่สิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเราชนะกลุ่มพิเศษที่รับวงเงินผ่านบัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะได้รับวงเงิน กำลังซื้อนะครับเพิ่มกำลังซื้อ คนละ200 บาทเช่นเดียวกันสำหรับผู้ถือบัตรคนจนแล้วก็ผู้ที่ ได้รับสิทธิ์วงเงินซื้อสินค้าผ่านบัตรประชาชนนะครับก็จะรับวงเงินโอนเข้ามาในวันที่ 1 ของเดือน 3 เดือนด้วยกันท่านผู้ชมก็คือเดือนกุมภามีนาแล้วก็เมษาครั้งละ200 บาทใช้ให้หมดภายในเดือนนะครับรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ร่วมโครงการครับผม ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นตู้ ATM สีเทากรุงไทยนะครับผมที่เราจะเห็นที่ตู้ ATM นะครับ จะมีสัญลักษณ์ว่า confirm ID นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าโอเคID confirm แบบนี้นะครับตรงนี้นะครับผม นะครับประมาณนี้ ก็เสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะครับผมก็มีคลิปแนะนำอยู่สามารถติดตามได้ที่ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับ โอเคครับ โอเคท่านผู้ชมก่อนจะไปนะครับ ข่าวล่าสุดสำหรับโครงการบอกดินแจ้งที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับปีนี้เป็นบอกดินครั้งที่ 3 แล้วท่านผู้ชมก็คือมาในระยะที่ 3 แล้วสำหรับโครงการบอกดินนะครับสำหรับท่านที่มีที่ดินนะครับที่เป็นสค1นส3นส3กนะครับสามารถแจ้งข้อมูลบอกดิน 3 ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 65 ครับผมโอเคก่อนจะไปข่าวนี้นะครับเรามาดูคอมเมนต์กันก่อนว่าตอนนี้มีท่านผู้ชมคอมเมนต์กันอย่างไรกันบ้างนะครับผม